You just get me and I get you. Too easy to see the truth. I never want this to burn out. I never want us to burn down. You just get me and I get you. Too easy to see the truth. I never want this to burn out. I never want us to burn down. I don't wanna get too close, 'cause I've been hurt before. You're giving me the highs and lows. I'm not made for this war. I don't wanna get too close, 'cause I've been hurt before. You're giving me the highs and lows. I'm not made for this war. Highs and lows. I get too close. Highs and lows. I get too close. Highs and lows. I get too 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 highs and lows. I get too. You just get me and I get you. Too easy to see the truth. I never want this to burn out. I never want us to burn down. You just get me and I get you. Too easy to see the truth. I never want this to burn out. I never want us to burn down. I don't wanna get too close, 'cause I've been hurt before. You're giving me the highs and lows. I'm not made for this war. I don't wanna get too close, 'cause I've been hurt before. You're giving me the highs and lows. I'm not made for this war. Highs and lows, I get too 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 highs and lows, I get too.
สวัสดีน้องๆมือใหม่ที่สนใจในการบินโดรนและ FC Active FPV ทุกคนนะครับ วันนี้พี่ไม้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปิดกลุ่มใหม่ ชื่อกลุ่ม Active Drone Learning เป็นกลุ่มปิด สามารถเข้าดูเนื้อหาข้อมูลได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น คอมเมนต์ได้ แต่ไม่มีการสร้างโพสต์ใหม่จากสมาชิก เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาคลิปที่ต้องการเรียนรู้ ภายในกลุ่มจะเป็นเหมือนห้องสมุดออนไลน์ ที่แยกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่ อัดแน่นไปด้วยคลิปการฝึกบินโดรน ทั้ง GPS โดรนและ FPV โดรน ข้อกฎหมายเบื้องต้น การใช้งานอุปกรณ์ สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนบินจริง บินโดรนอย่างไรให้ปลอดภัย บินอย่างไรให้เป็นไว เทคนิคการบินต่างๆ เริ่มต้นบิน FPV อย่างไร การฝึกบิน simulator ด้วยโปรแกรมจำลอง การประกอบ FPV โดรนด้วยตัวเอง การตรวจเช็คอาการ การซ่อมบำรุง และคลิปอื่นๆ อีกมากมายกว่า 200 คลิป อัปเดตคลิปใหม่ๆ ตลอดทั้งเดือน หากน้องๆสนใจ สมัครสมาชิกกลุ่มได้ทางเพจ Active FPV Shop ทักแจ้งสมัครสมาชิกทาง Inbox Page ได้เลย ค่าสมัครเพียง 990 บาท ตลอดชีพ ถือเป็นการสนับสนุนพี่ไม้ในการทำคลิปเพื่อการเรียนรู้ และแชร์ประสบการณ์ตรงให้กับน้องๆ มาเล่นมาเรียนมารู้ไปด้วยกัน จะบินโดรนอย่างสนุกและมีความสุขได้ ต้องเริ่มต้นบนความปลอดภัยนะครับ